ตามติดชีวิต Consult กับคุณวี สืบศักดิ์ ลูกค้าของเราวันนี้ทำขนมถั่วกวน ของฝากชื่อดังทำมานานกว่า 35 ปี ตอนนี้อยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเอง เราจึงมองว่าแบรนด์ของเขาควรจะมีภาพลักษณ์แบบไหน และจะขยายช่องทางขายของตัวเองอย่างไรได้บ้าง ไม่ใช่แค่ขายส่ง เราจึงวางแผนไว้ 3 ขั้นตอน 1. พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็น signature ของตัวเอง 2. นำสินค้าเข้าห้าง ไม่ว่าจะเป็นห้างแมคโคร โลตัส 3. ส่งออกไปจีน ขยายตลาดสู่ต่างประเทศ ในการพูดคุยกัน เรามองว่าสูตรของเขาสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง เช่น ปรับรูปแบบและขนาดของ packaging ดูความสามารถของเครื่องจักร และประสิทธิภาพในการผลิตสิ่งใหม่ๆ ว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่ นอกจากนี้เรายังมี connection ที่สามารถใช้เพื่อพาสินค้าเข้าสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็ว ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ไว้ใจให้เราเป็นที่ปรึกษา และพบกันใหม่นะครับ